สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ทีม auto มังกรชั้น 10 นะครับ โดยใช้เงื่อนไขที่ต่ำที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ก็คือต่ำที่สุดที่ผมเป็นตอนนี้แหละ เรามาดูทีมกันเลยว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเซอินแล้วก็บิสกิตนะสองตัวนี้ก็ค่อนข้าง ที่จะต้อง ใช้ดวงนิดนึง แต่ว่าเรามีตอนนี้เรามีกระดานหมากรุกใช่ไหมกระดานหมากรุกเราก็เลือกบิสกิตมาได้นะครับ ส่วนเซอินเนี่ยจะได้หลังจาก login ในเกมครบ 20 วันแล้วนะครับ ดังนั้นหาได้ไม่ยากเลยนะครับ เราก็เอาทีมนี้มาดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ 2 ตัวนี้ก็ C0 ครับ ราเชลก็ C0 นะครับ ส่วนยูอิกับ อีวานอันนี้เป็น C6 นะครับ เป็นตัวม่วงก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ build ของผมจะเป็น build damage น้อยนะครับ มันอาจจะใช้เวลานานค่อนข้างนานนิดนึง แต่ว่าผ่านชัวร์นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยต้องการต่ำมากๆนะครับ ไม่ต้องมีสูงมากก็ได้ แต่ถ้าสูงกว่านี้เนี่ย เราก็จะมีวิธีเล่นที่มันดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาให้ดูของสวมใส่กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือ เซอินครับ เซอินเนี่ยผมเจาะ 2 ช่องแล้วนะครับ แล้วก็เกาะเป็นพลังโจมตีทั้งคู่ ตัวนี้ก็บวก 15 เพื่อรีด damage ให้ได้สูงที่สุดนะครับ ส่วนอาวุธเป็นอัตรา cri กับความเสียหาย cri นะครับ แล้วก็ไปเน้นหาออฟรองที่เป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนแทนนะครับ ตรงนี้ สังเกตว่าก็จะมี อัตราโจมตีจุดอ่อนอยู่ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ที่เป็นอัตรา cri ก็มีเป็นความเสียหาย critical แทน damage ประมาณนี้ครับ 3,000 แล้วก็อัตรา cri อยู่ที่ 79 อันนี้ค่อนข้างเกินไปเยอะนะ เพราะว่าอย่างเซอินเนี่ยมี passive เพิ่มอัตรา cri 35 นะครับ เราทำ cri จริงๆแค่ 65 ก็พอแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมอาวุธผมอะ option มันค่อนข้างจะเกลือไปหน่อยเวลาตีบวกมันไปลงอนุลงอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นมันก็เลยเกินมาเป็น 79 อ่ะไม่เป็นไรถือว่าก็ยังผ่านได้ 100% อยู่นะครับ ความเสียหาย cri ของผมอยู่ที่ 210% นะครับ ประมาณนี้ ส่วนอัตราโจมตีจุดอ่อน อันนี้ก็เกินมาอีกนิดนึงเหมือนกัน เราจะคำนวณยังไงว่าอัตราโจมตีจุดอ่อนเราเอาเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เราเอาอัตราโจมตีจุดอ่อนของเราตัวนี้ ตอนนี้เป็น 40% ใช่ไหมเอาไปบวกกับ Passive Rachel ครับ Passive Rachel เนี่ยได้อัตราโจมตีจุดอ่อนอีก 22% เป็น 62 แล้วนะครับ 62 เราก็มาดูที่ buff บิสกิตครับ บิสกิตผมยังไม่ได้อัพ skill อะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นบิสกิตเดิมๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้จะ buff อัตราโจมตีจุดอ่อนอีก 44%รวมกับ 62 เมื่อกี้เป็น 106% นะครับ โอเคครับเซอินก็ stat ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น บิสกิตครับ บิสกิตตัวนี้ผมไม่เน้นอะไรมาก เน้นแค่ให้มันยืนได้ก็พอครับ เราจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครรีบยังไม่อยากเจาะ4ช่องก็อาจจะลองเจาะช่องเดียวนะครับ เป็นชุดเกาะก่อนก็ได้ แล้วก็เอามายืน buff หน้าที่ของมันมีแค่การใช้ skill 2 กับ passive ที่ลดพลังป้องกันนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นราเชล ราเชลตัวนี้ผมใช้ผ่านด่านก็เลยเจาะ 2 ช่องมาไว้ หลักๆก็คล้ายๆบิสกิตครับ ก็คือเน้นเอามายืนอย่างเดียว มา buff จุดอ่อน แล้วก็ มาใช้หักดาบกับ ลดพลังป้องกัน นะครับ พลังป้องกันเนี่ยใช้บ่อยอยู่ แต่ว่าหักดาบเนี่ยก็ใช้บ้างตามโอกาสนะครับ ใน auto เนี่ยมันจะอยู่ skill ท้ายๆ มันไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยครับ damage ก็น่าจะมีส่วนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า build ผมเนี่ยมันเป็น build damage น้อยใช่ไหมทุก damage ที่ตัวละครอื่นๆทำได้เนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ ช่วยให้ผ่านได้ชัวร์ขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดู option กันบ้าง ผมใช้ HP HP กับ อัตราบล็อก แล้วก็อัตราบล็อกนะครับ ตัวนี้ราเชลครับผม บิสกิตเราผ่านไปแล้วใช่ไหมเออบิสกิตดู option อาวุธก่อน อาวุธก็เป็น HP HP นะครับ ส่วนชุดเกราะเป็นอัตราบล็อกอัตราบล็อกเหมือนกัน คล้ายๆกับ ราเชลเลยนะครับ ต่อไปยูอิอันนี้เป็นตัวนางเอกของทีมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่า build ของผมเนี่ย damage น้อยแล้วเวลามันผ่านไปนานขึ้นใช่ไหมครับมังกรมันก็จะตีแรงขึ้นดังนั้นเนี่ยไซอินก็จะตาย เรามีอะไรช่วยให้ไซอินอยู่ได้นานขึ้นบ้างก็คือ heal ครับ heal ของยูอิแล้วก็ชุบของยูอินะครับ อันนี้สำคัญเลยผมอัพ skill เต็มหมดเลยนะ แล้วก็ อาวุธกับชุดเกราะเป็น HP ล้วนครับ เพื่อที่จะให้การ heal ของยูอิเนี่ยแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้นะครับ เซอินจะได้ตายได้ช้าที่สุดนั่นเอง skill heal ของยูอิเนี่ยก็มีผลทำให้ buff การโจมตีได้ด้วยนะครับ เนี่ยปริมาณความเสียหายกายภาพอีก 3 turn นะครับผม อ่ะยูอิก็ประมาณนี้ status ประมาณนี้ครับ HP ผมมาไป13,000เลยนะ เพราะว่าผมใช้อาวุธ 6 ดาวกับชุดเกราะ 6 ดาวที่เป็น HP บวก 15 แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ใส่มาเพิ่ม stat เฉยนะไม่มีผลอะไรนะครับ เพิ่มขี <laughs> คือแหวนมันเหลือก็เลยเอามาเพิ่ม stat 0.5%นะครับ อย่างน้อยก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ฮิวได้บ้างนิดหน่อยครับ สุดท้ายเป็นอีวานตัวนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับ มีแค่อัพ skill เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ช่องอะไรก็ไม่ได้เจาะ status กับเซตอาวุธที่ใช้เป็น defense นะครับ status เป็น defense ทั้งคู่ แล้วก็อาวุธที่ผมบวก 15 ไปจะได้มีเปอร์เซ็นต์พลังป้องกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าบวกแค่ 12 มันจะได้ 23.8 ใช่ไหมบวก 15 ได้ 28 ก็ประมาณนี้ ส่วนแหวนอันนี้ใส่มาเพิ่ม status นะครับ แหวนคืนชีพไม่จำเป็นมากนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยไม่ได้เจาะช่องดังนั้นใช้แหวนคืนชีพมันก็จะทำให้ผ่านชัวร์ขึ้นเวลาอีวานโดนบอสตีย้ำๆนะครับ ดังนั้นใครไม่มีแหวนคืนชีพเนี่ยก็เจาะช่องจุดเกราะไปเพื่อที่จะเพิ่ม defense ให้อีวาน อีวานตายยากขึ้นแถมเพื่อนก็ตายยากขึ้นด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ ต่อไป ลำดับ skill ครับ อันนี้จะเป็นลำดับที่ผมใช้ในการผ่านแบบ 72 turn 72 turn เนี่ยจะผ่านชัวร์ด้วย damage ของผมเท่านี้นะ build ของผมเท่านี้นะ damage ที่น้อยประมาณเนี้ยมันผ่านชัวร์ที่ 72 turn เลย ก็คือใช้เซอินก่อน skill แรก เพราะว่าเราอยากให้ทุกครั้งที่ skill เซอิน cooldown เสร็จเนี่ยต้องใช้เลย เพราะว่ามัน cooldown เร็วมากนะครับ ดังนั้นผมก็เลยกดเป็นเบอร์1ต่อไปก็ชุบยูอิครับ ตัวนี้มันกดไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครตายมันก็ไม่ใช้ เสร็จแล้วเรามา buff จุดอ่อนของบิสกิตครับ แล้วก็ heal ของยูอิพอเราใช้ไปถึง skill ที่ 4 ปุ๊บ skill อันดับ 1 ของเซอินจะ cooldown เสร็จพอดีนะครับ ดังนั้นพอเรา buff จุดอ่อน buff attack เสร็จปุ๊บเนี่ยเซอินก็จะฟันรอบที่ 2 หลังจากนั้นก็ราเชลลดเกาะครับ ราเชลลดเกาะ แล้วก็ตามไป 6 7 เรื่อยๆนะ แล้วก็เซอินก็จะสับเรื่อยๆ อันเนี้ยชัวร์ที่สุด 72 turn แต่ทีนี้ผมมีอีก set skill หนึ่งก็คือที่ผมไปดูไกด์ของคนอื่นมานะ เขาใช้แบบนี้ครับ เขาจะใช้เป็นชุบยูอิอันแรกนะ แล้วก็ buff บิสกิต heal ยูอิลดเกาะราเชล แล้วค่อยสับเซอินอันดับ 5 นะครับ ส่วน 6 กับ 7เนี่ยเหมือนกัน หักดาบราเชลกับยกโลอีวาน อันเนี้ยผมเห็นในไกด์นั้นนะเขาสามารถจบได้ภายใน 58 turn แล้วก็ damage ของเซอินนะก็จะดีกว่าผมอีกค่อนข้างเยอะนะครับ skill ของบิสกิตเขาก็อัพแล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มี damage เยอะขึ้นมาหน่อยลองใช้ setting นี้ก็จะดีกว่านะครับ แต่ของผมอะ damage มันน้อย ผมลองใช้ setting นี้ละ บางทีมันก็สามารถจบได้ใน turn 62 นะ ไม่ใช่ 58 เหมือนเขา แต่ว่าบางทีอะเซอินมันตายแล้วยูอิชุบมาปุ๊บเซอินโดน stun ต่อ เท่ากับว่าชุบมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ดังนั้นแล้วมันก็เลยลากไปถึง 90 กว่า turn แบบโอกาสเกิดนะ ดังนั้นผมก็เลยใช้เป็นเซต 72 turn แบบชัวร์ๆดีกว่า ไม่ต้องเร็วมากแต่ว่าชัวร์ 72 turn ทุกครั้งนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะกดเล่นให้ดูนะครับว่าตอน set skill เป็นแบบนี้มันจะหน้าตาประมาณไหนนะครับ ตอน turn ท้ายๆเซอินมันจะตาย แล้วก็ยูอิจะชุบมา turn ประมาณ 66 นะครับเซอินตายยูอิชุบมา skill ของบอสมันจะ cooldown หมดทุก skill พอดี ดังนั้นเซอินจะไม่โดน stun ชัวร์นะครับ สุดท้ายเซอินก็สับครั้งสุดท้ายไปจบ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ผม test ให้ดู 5 เกมนะ 5 เกมก็ 100% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด test มากกว่านี้ 10 เกม 100 เกมเนี่ยยังไม่เคยลองนะครับ ว่ามันจะมี fail บ้างหรือเปล่านะครับ อ่ะไปดูกันเลย ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า auto skill ที่ผมจัดไว้จะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ถึงซีอินสับไปก่อน cri 100%ครับ อยู่ที่ 12,000 ตัวนี้ถ้าเกิดเราโชคดีติดจุดอ่อนด้วยจะอยู่ประมาณ 15,000นะครับ อยู่ใน skill แรก แต่ว่าตอนนี้บิสกิตยังไม่ buff ไง ตอนนั้นโอกาสติดจุดอ่อนมันก็ยังไม่ 100%ครับ ต่อไปบิสกิต buff ครับ ข้าม skill 2ไปเพราะไม่มีใครตายนะ แล้วก็เป็น skill ของบิสกิตไป มังกรก็โจมตีกลับมาครับ ต่อไปยูอิ buff ต่อครับ skill ที่ 4 พร้อมกับ heal ด้วย heal ตอนเข้า turn นะครับ ตอนนี้เซอินเราจะมีแค่2 buff คือ buff บิสกิตกับ buff ยูอินะครับ ก็จะสับไปครั้งที่2สับไปครั้งที่2มีแค่2 buff อยู่ที่ 24,000 ครับ มันยังขาดการลดเกราะกับกายภาพเบาบางของราเชลไปนะครับ ดังนั้นก็เลยได้อยู่ที่ 24,000 นะครับ ทีนี้ราเชลก็ลดเกราะ เสร็จ ตอนนี้ก็ skill เซอินยัง cooldown ไม่เสร็จก็ไปแวะไปที่การหักดาบของราเชลต่อครับ skill ถัดไป หักดาบปึ๊บ เซอิน cooldown เสร็จแล้วตอนนี้ แต่สังเกตว่า buff ของเซอินหายไปแล้วอันนึงนะครับ เป็น buff ของยูอิหายไปละ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มีลดเกราะราเชลมี buff บิจิตแต่ไม่มี buff ยูอินะครับก็อยู่ที่ 35,000 35,000 ก็รอวน skill ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ซุป skill cooldown เสร็จก็อีวานยกโล่ไป อยู่ turn ที่28แล้วนะครับ ประมาณนี้ พอถึงตอนนี้ปุ๊บ บิสกิต cooldown เสร็จก็ buff ต่อครับโจมตีจุดอ่อน buff เก่ายังไม่หมดนะ ได้ วนตีได้พอดีนะครับ พอบิสกิต buff รอบนี้ skill เซอินก็ cooldown เสร็จแล้วครับ ก็ใช้ต่อตอนนี้มี buff บิสกิต มี buff บิสกิตอย่างเดียวเลยนะ มี buff บิสกิตอย่างเดียวไม่มี buff ยูอิไม่มีลดเกราะราเชล ต่อไปก็ยูอิ buff skill เซอินยัง cooldown ไม่เสร็จตอนนี้จะเป็น full damage ของเซอินที่ผมทำได้ละ ก็คือมี buff บิสกิต buff ยูอิแล้วก็ราเชลลดเกราะนะครับ นะต่อไปเซอินสับ เซอินสับแบบ full buff ของผมจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 นิดๆนะ เนี่ย 41,000 นะครับจะเห็นว่า damage มันไม่สูงเลย damage น้อยมากนะครับ สำหรับใครที่เกลืออาวุธ damage เกลือของ damage ก็ลองใช้ บิวผมได้นะครับประมาณนี้ ตอนนี้มาถึง turn 52 นะครับ turn 52 แล้วก็ บอสเลือดเหลือประมาณ 10-20% มีวานยกโล่ต่อครับ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
56 ละ ต่อไปปุ๊บ 26,000 เลือดบอสมันจะเกือบตาย นะสำหรับใครที่มี damage มากกว่านี้ก็อาจจะตายเลยก็ได้ใน turn นี้นะครับ หรือว่าใครจะลองใช้อีก set skill หนึ่งก็ได้ที่ผมแนะนำไปตอนต้นคลิปนะครับ พอมาถึง turn 64 66 เนี่ยเซอินถ้ามันโดนบอสตีบ่อยมันก็จะตาย พอมันตายไม่เป็นไรครับ turn 68 มายูอิจะชุบขึ้นมาพอดีแบบนี้ สังเกตว่าตอนชุบมาเนี่ยบอสคุณ skill cooldown หมดเลยนะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเซอินจะติด stun นะครับ เสร็จแล้ว turn 72 เซอินฟันไปก็จบพอดีครับสำหรับ loop skill นี้นะครับ สถิติในการสู้ 5 ครั้งจะสังเกตว่า turn เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 72 turn แบบพอดีเลย ไม่มีการบวกลบอะไรเลยนะครับ อยู่ที่ 72 turn ทุกครั้ง นั่นเท่ากับว่ามันค่อนข้างชัวร์ 100% นะครับ ว่าผ่านชัวร์นะครับ อยู่ที่ 72 turn ก็สำหรับใครที่เกลืออาวุธ damage เกลือ ชุดเกราะ damage นะครับ หา damage ไม่ได้ปิดเกมไม่ได้ไวแต่อยากฟาร์ม B10 แล้วอะไรเงี้ย ไม่อยากไปสุ่มแบบของ 5 ดาวบ้าง 6 ดาวบ้างนะครับ ก็ ลองใช้บิวผมดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ